นะคะ บ้านยิ้มสบายทดลองไลฟ์ค่ะ ลองดูค่ะ เพิ่งจะขึ้นไลฟ์เป็นครั้งแรกนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ บ้านช่องเนย ช่องยิ้มนะคะ ยิ้มสบายนะคะ ยิ้มสบายชาแนลนะคะ ก็ ขอต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ก็วันนี้ทดลองนะคะ ทดลองเริ่มต้นในวันเด็กนะคะ วันนี้เนาะ สวัสดีท่านแรกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหน สะดวกก็แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะ แล้วก็ ลองขึ้นเพิ่งจะไลฟ์เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามา แวะเข้ามานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> ว่าแล้ว น้องหนอน <laughs> พี่ลองดูพี่ ไม่พี่ขึ้นช่องเนยออไม่ได้ค่ะน้องหนอน พี่ก็เลยลองเอาขึ้นดูค่ะ พี่ว่าพี่ ไม่ไลฟ์ช่องนี้ไง ทีนี้พี่ว่าพี่จะค่อยๆทำคลิปเอา พี่ว่ารอให้ผ่านอันนี้พี่ค่อยๆจะทำไง ทีนี้เพราะว่าโทรศัพท์พี่มันไปไกลไม่ได้ไง พี่ก็เลยลองดู <laughs> ลองเอาช่องนี้ขึ้นว่ามันจะขึ้นได้ไหม เพราะเมื่อกี้นี้พี่เอาช่องเนยออกขึ้นแล้วมันหมุนน่ะ มันไม่ไป มันไม่ขยับเลย ทำไมขึ้นไม่ได้ มันหมุนน่ะน้องหนอนหมุนค่ะ หมุนตลอดเลย ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <coughs> อันนี้ก็เครื่องเดียวกันเหมือนกันนะคะ <coughs> หมุนพอขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วเมื่อกี้พี่ขึ้นไป2 นาทีพี่ก็ลง ไม่รู้เป็นอะไรหมุนตลอดหมุนแล้ว พอเปิดอันนั้นหน่อยหนึ่งก็หมุนอีกหมุน มันจะหมุนตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรเป็นครึ่งเดือนแล้วค่ะ มันจะมาไล่แนวนอนก็ไม่ได้แล้วมันเหมือน โอ้ยเลยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เลยมันไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ ทีนี้พี่หาเวลาให้น้องพาไปร้านอยู่นี่มันไปยังไม่ได้เลยยังทำไม่ได้เลย เพราะอยู่ในอำเภอหนูไปถ้าไปร้านอยู่ในอำเภอ เพราะมันต้องทำหลายๆอย่างแล้วไลน์พี่ก็ใช้ไม่ได้ด้วยค่ะตอนนี้ไลน์ทั้งอะไรเนี่ยบางที พี่ชายเขาโทรหาก็เขาโทรหาไม่ได้ ก็เลยโอ้โหมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เนื่องจากมันสองเบอร์สองเบอร์แล้วก็สองอะไรนะสองเครื่องมัน เมื่อก่อนมันใช้อะไรมันทีนี้มันก็สองยี่ห้อเนี่ยมันเหมือนมันดึงข้อมูลกันนะ มันก็เลยงงๆเลยค่ะทีนี้โทรศัพท์ก็งงเจ้าบ้านเองก็งง พี่เองพี่ก็งงเหมือนกัน เหรอคะ อ๋อถอนออกแล้วโหลดใหม่ อ๋อ โหลดตัวเดิมนั่นแหละคะเข้ามา อ๋อ เดี๋ยวพี่จะได้ลองดูเนาะก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะเดี๋ยวพี่จะลองดู อืม ถอนออกถอนออกแล้วก็โหลดมาใหม่ แล้วทีนี้วันสองวันเขาจะมี ส่งมาให้เราตลอดว่ามีการอัปเดตใหม่อัปเดตใหม่อย่างนี้ตลอดนะคะน้องหนอนมันเราต้องไปอัปเดตทุกวันใช่ไหมคะ เพราะว่าในเครื่องเขาจะมีมาบอกตลอดเลยนะ ได้อัปเดต ฟีเจอร์ใหม่แล้วอะไรอย่างนี้ เขาจะมีมาบอกตลอดเลย คือพี่ก็ไม่รู้นะแต่เขาจะส่งมาตลอดวันวันเว้นวันนะเขาจะส่งมาให้ตลอดเลยนะ บางทีก็มาทุกวัน พี่ก็เลยโอ้ยงงๆกับโทรศัพท์นี่มันเป็นอะไร เอออันนี้พี่ก็พี่จำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไม่ได้จดไว้เลย เดี๋ยวพี่จะลองดูแล้วพี่จะลองดูแล้วเดี๋ยวพี่จะเขียนไว้ค่ะอันนี้พี่ลืม พี่ไม่ได้จดไว้ค่ะ พี่ไม่ได้จดไว้อันนี้ เดี๋ยวจะลองทำใหม่ค่ะจะลองทำใหม่ นี่พอเอาช่องนี้ขึ้นกับช่องขึ้นได้นะทั้งที่มันก็เครื่องเดียวกันนะ เอาเหรอคะอ๋อไม่งั้นไม่น่ามันจะมาที่ตัวเครื่องนะไม่งั้นมันจะมาที่ตัวเครื่อง อ๋อถ้าเป็นของพี่ยูเขาจะไม่บ่อยขนาดนั้นอ๋อ ก็แสดงว่ามันมาในตัวเครื่องนี่แหละ อืม เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไปให้เขา ไปให้ร้านเขาทำให้เพราะว่านี่เขาก็จะมันก็จะหมดเขตมันหมดไอ้นี่ เหตุของพี่มันก็จะหมดมาถึงเวลาหมดแล้ววันนี้ก็12แล้ววันที่10 15เขาก็ตัดแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะไปให้ร้านเขาเปลี่ยนให้ ต้องไปเปลี่ยนจากอีกเบอร์หนึ่งมาเป็นเบอร์หนึ่งแล้วล่ะค่ะทีนี้เพราะว่าเบอร์นี้รู้สึกว่ามันจะหมุนบ่อยมากๆเลย เบอร์ที่พี่ใช้เบอร์เดิมนี่มันจะหมุนบ่อยนะ อืมจะเป็นแบบนี้เองเนาะ ถ้าขึ้น ว่าให้อัปเดตซอฟต์แวร์มันจะเป็น อัป อ๋อจะเป็นแอปที่ตัวเครื่องเหรอคะอ๋อน่ามันน่าจะใช่ที่ตัวเครื่องมากกว่า เพราะมันขึ้นบ่อยมากๆเลยค่ะขึ้นบ่อย บาง วันเว้นวันน่ะ วันเว้นวันมาตลอดเลยค่ะ อืม น่าจะเป็นตัวเครื่องนะไม่งั้นก็น่าจะเป็นที่ตัวเครื่อง อ๋อถ้าขึ้น ซอฟต์แวร์มันน่าจะเป็นที่ตัวเครื่องน่าจะใช่ละค่ะ น่าจะเป็นที่เครื่องมากกว่านะ เห็นไหมพอพี่สลับมาขึ้นยิ้มนี่มันไม่เป็นมันก็มัน ไหมมันไม่หมุนไม่อะไรเลยค่ะ นี่ อ๋อเป็นการอัพระบบ Android ของคือของระบบ Android ถ้าเป็น iPhone มันจะเป็นอีกอันหนึ่งเนาะมันจะเป็นอันนี้ถ้าเป็นเครื่องทั่วๆไป ทั่วๆไปมันน่าจะเป็น Android เนาะ ถ้าเป็นไออะไรนะสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะพวกสมาร์ทโฟนอะไรนี่จะเป็นอีก ถ้าเป็นอันนี้มันจะ Android ธรรมดาระบบ Android ธรรมดาใช่ไหมคะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ น้องหนอนมาก ๆ เลย ว่าจะขึ้นเก็บไปเรื่อยๆค่ะนี่แหละคือบ้านสงสัยพี่จะต้องทำคลิปเอาแล้วล่ะค่ะถ้าช่อง เนยอจะรอกันจนกว่า แต่ก็จะคือพยายามขึ้นไลฟ์ถ้าขึ้นไลฟ์ไม่ได้พี่ก็จะไม่ไลฟ์พี่ก็จะเอา เดี๋ยวก็จะ รอจนกว่าจะได้ไปทำนั่นแหละค่ะมันก็อีก2 วัน3 วัน3 วัน ยังไงมันก็ต้องไปทำนะเพราะมันต้องไปเติมตังค์ด้วย ไป อืมขอบคุณมากๆค่ะน้องหนอนขอบคุณค่ะ วันนี้เจ้าเข้ามาจะไม่ได้ไถไร่เหรอคะวันนี้ไม่ได้ไปทำไร่มันเหรอ เออพี่ยังไม่ได้ลองค่ะพี่ยังไม่ได้ลองพอพี่มาพี่ก็ขึ้นแนวตั้งเลยพี่ไม่ได้ลองดู พี่รีบขึ้นก่อนไงเมื่อกี้นี่นะรีบขึ้นพี่ก็เลยไม่ได้ พี่กะว่าจะขึ้นสัก15 นาที20 นาทีพี่ก็จะลงไง ก็เลยลองทดลองก่อนไง ถึงว่าทดลองขึ้นก่อน ลองดูใช่ไหมคะเออเดี๋ยวพี่จะได้ลองดู เพราะพี่ว่าพี่นี่แหละจุดประสงค์พี่ว่าจะขึ้นดูว่ามันจะขึ้นได้ไหมถ้าว่าทำไม เอาเนยออกขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันหมุนตลอดพี่ก็เลยทดลองดูเฉยๆก็เลยไม่ได้ขึ้นแนวนอนเนาะ ก็ลองแนวตั้งไปก่อน เพราะเครื่องนี้พี่ก็ยังไม่เคยขึ้นเนาะเพื่อนๆก็คงยังไม่นั่นหรอกเพราะ พี่ก็พักหลังๆพี่ก็ไม่ค่อยได้ออกไปวิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะได้ลองดูค่ะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ วันนี้วันเด็กไปเที่ยวไหนคะน้องหนอน <laughs> พา โอ้ อันนี้พาเด็กๆออกมาซ้อมมวยกันแต่เช้าเลยเนาะวันนี้ <laughs> โอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> น่ารักน่ารัก ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ อยู่บ้าน คิดว่าไปถอนมัน คิดว่าไปขุดมันเนาะ ตอนนี้ร้อนเหมือนกันค่ะตอนนี้แดดร้อนไหมคะแดดร้อนมากๆเลย ร้อนค่ะร้อนจริงๆวันนี้ไม่มีลมด้วยนะคะวันนี้ไม่มีลมเลย แต่ถ้าเอาไปตากแดดก็ร้อนนะคะแต่ทีนี้เราอยู่ ตัวดะเดี๋ยวดำมาสักโอ้ย เอาแบบที่แยกไม่ออกว่า อันไหนหม้อนึ่งข้าวสีถ่านกับสีคนน่ะ พี่ตอนนี้กลมแล้วนะคะ กลมกลมไปกับสีถ่านแล้วค่ะพี่ตอนนี้นะ <laughs> ไม่ดำแล้วค่ะไม่ค่อยดำเลยค่ะ กลมกลมเข้าไปกับสีถ่านตลอดเลยค่ะ ทุกวันก็ อือหือ ไม่อยากจะบรรยายเลยค่ะ ดูแทบจะแยกไม่ออกเลยค่ะ ระหว่างถ่านกับคน ว่าอันไหนสีคนอันไหนสีถ่าน <laughs> เดินเดินทั้งวันเลยค่ะ เดินทั้งวัน <laughs> เดี๋ยวดำมาสั่นโอ้ยเนาะ เออ อ้าวตัวไหนป่วยคะ แมวป่วยว่าสั่น อืมใช่ใช่ที่มา ต่อยมวยกันหรือเปล่าคะ อ้าวเหรอคะ เออไปโดนอะไรกัดไหมคะน้องหนอน ไปโดนอะไรเสียดสีไอ เสียดสีหรือเปล่าคะอะไรนะที่คอขนาดที่ห้อยคอค่ะนะ อ๋อฝีแตกเมื่อเช้านี้ อืม อ๋อต้องดู ตัวไหนคะใช่ ใช่ตัวใหญ่ไหมคะ ใช่ตัวใหญ่หรือว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นถุงเงิน อ้าว อาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอลูกชายอ้าวถังแก๊สนั่นเหรอคะ อุ้ยไม่ค่อยเห็นน้องชายเขียวเอามานั่นเลยนะ เอา อ้าวเหรอคะ อ๋อ อืม เป็นหนักเลยเหรอ เออเนาะ ตัวเหมือนถุงเงิน คิดว่าเป็นถังแก๊ส แต่ก็ไม่ดีขึ้นใช่ไหมคะ อุ้ยเนาะ โอ้ก็ขอให้หายนะเนาะ ขอให้เขาหายเถอะบางทีแมวก็เหมือนกับคนเนาะเป็นและทรมานมากๆเลย น่าจะดีขึ้นก็ขอให้หายเถอะ ถ้าฝีเขาแตกแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะเนาะ ถ้าฝีแตกก็เขาจะไม่เป็นไข้ด้วยเนาะ ช่วงฝีใกล้จะแตกนะเนาะมันจะปวดนะเนาะ อ่า อ๋อเหรอคะ ก็คงจะปวดมากอะเนาะ อืม นอนร้องให้เช็ดตัวว่าฉันอ๋อ ก็คงจะปวดนั่นแหละค่ะเพราะว่าช่วงฝีใกล้จะแตก ฝีใกล้จะแตกก็จะปวด ปวดแล้วจะมีเผลอๆมีไข้ถ้าปวดมากนะจะมีไข้ด้วยมีไข้ร่วมด้วยอะค่ะ อืม แต่ก็น่าสงสารเนาะนี่เขาพูดไม่ได้เนาะเขาได้แต่ร้องแต่แมวแมวเท่านั้นแหละค่ะ อ๋อ ก็ขอให้หายไวๆนะคะ มีแอลกอฮอล์มีอะไรเช็ดไหมคะน้องหนอน อืมก็คงจะปวดมากจริงๆ ไม่เคยดูแดดมากจริงๆนะคะแดดแดด อันนี้ต้นอะไรนะ ต้นพญาไร้ใบ อ๋อนะคะ แดดร้อนค่ะแดดร้อน ไปซื้อมาแล้วค่ะอืม ขอบคุณมากนะคะน้องหนอนที่มี <laughs> อันนี้ เมื่อกี้นี่มีน้องหนอนกับอีกท่านหนึ่งนะคะที่เข้ามาที่มาแอบดูเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ อ๋อ ตอนนี้ก็ได้18 นาทีแล้วเนาะ ได้18 นาทีแล้วค่ะแป๊บเดียว โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่จะลองดู โอเค เดี๋ยวลงเลยก็แล้วกันเนาะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ โอเค เพราะตอนนี้ก็ได้18 นาทีแล้วค่ะ จะ19 นาทีแล้ว โอเคเนาะ ก็มีอีกท่านหนึ่งมาแอบดูให้นะคะน้องหนอนค่ะ ก็ขอบคุณน้องหนอนมากๆค่ะ ก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะ คนไม่เยอะลองได้แล้วลองแล้วขึ้นแนวขวางดูโอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่จะลงเลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ค่ะ เดี๋ยวกำลังหาปุ่มอยู่ <laughs>